หลวงพ่อถิรแห่งวัดป่าเลไลย์มีชาวบ้านหลายคนมองว่าท่านเป็นผู้มีบารมีในทุกด้าน หลวงพ่อถิร ท่านเป็นพระอาจารย์ของหัวหน้าชุมเสือก๊กต่างๆ อย่างเช่น เสือฝ้าย เสือมเหศวร และเสือใบ โดยเสือทั้งสามกับพวกเสือในชุมต่างก็มาขอของขลังจากท่านไปคุ้มตัว ทำให้รอดตายจากคมกระสุนปืนของเจ้าหน้าที่บ้านเมืองมานักต่อนัก โดยเสือเหล่านี้เป็นลูกศิษย์ของท่านมาตั้งแต่เมื่อครั้งที่ท่านยังอยู่ที่วัดสุวรรณภูมิ เมื่อหลวงพ่อถิรย้ายมายังวัดป่าเลไลย์ สามเสือนามกระเดือนต่างก็พากันประกาศก้องต่อหน้าผู้คนว่าใครหน้าไหนอย่าได้มารบกวนการสร้างการพัฒนาวัดของหลวงพ่อถิรให้เดือดเนื้อร้อนใจเป็นเด็ดขาด หาไม่แล้วเป็นได้เจอกัน ฟังดูเสือเหล่านี้ก็มีคุณธรรม รักพระศาสนาดีทีเดียว และด้วยเหตุนี้นี่เองทำให้มีผู้คน พวกที่เสียผลประโยชน์ กล่าวหาท่านว่าหลวงพ่อถิรเลี้ยงเสือเลี้ยงโจร ซึ่งท่านก็ตอบด้วยอารมณ์ขันว่าข้าไม่ได้เลี้ยงพวกมันหรอก มันเลี้ยงข้าต่างหาก หากจะกล่าวว่าหลวงพ่อถิรคือพระผู้มีบารมีแก่กล้าตัวจริง ก็กล่าวได้อย่างเต็มปากเต็มคำ หลวงพ่อถิรท่านเกิดเมื่อวันที่ 17 มีนาคม พุทธศักราช 2445 ณ บ้านปูนหลวง ตำบลพิหารแดง อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นบุตรของพ่อวาดแม่เพิ่ม พึ่งเจริญ ตระกูลผู้ใหญ่ ฝ่ายมารดาสืบเชื้อสายมาจากหมื่นเกล้า และยายทวดจันทร์ ซึ่งมีบุตรสาวชื่อยายมี แม่เพิ่มเป็นบุตรของยายมีกับตาสิงห์ ต้นตระกูลสิงห์สุวรรณ ส่วนตระกูลข้างเตี่ยมาจากกงพึ่งและยาอิ่ม เดิมจากแซ่ตังมาใช้นามสกุลว่าพึ่งเจริญ เพราะว่าเป็นบุตรชายของกงพึ่งกับย่าอิ่ม หลวงพ่อถิรบรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุ 17 ปี ต่อมาเข้าพิธีอุปสมบทเมื่อพุทธศักราช 2465 ณ วัดหนอพุทธางกูล โดยมีพระครูโพธาภิรัตน์สอน เป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูสุวรรณวรคุณ หลวงพ่อคำ วัดหนอพุทธางกูล เป็นพระคู่สวด ได้รับฉายาว่าปัญญาปโชโตแล้วย้ายไปอยู่จำพรรษาที่วัดสุวรรณภูมิ เพื่อศึกษาพระธรรมวินัย จนสอบได้นักธรรมชั้นเอก เป็นนักเรียนที่สอบนักธรรมชั้นเอกได้ เป็นรูปแรกในนามของจังหวัดสุพรรณบุรี ต่อมาหลวงพ่อถิรได้ย้ายมาจำพรรษาที่วัดป่าเลไลย์ เมื่ออายุ 38 ปี พรรษา 18 จากบันทึกส่วนตัวของหลวงพ่อถิรได้เขียนเล่าไว้ว่า ข้าพเจ้าได้ทรงรับอนุมัติจากท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระสังฆราชแพ้ วัดสุทัศน์ให้ย้ายจากวัดสุวรรณภูมิไปเป็นผู้รักษาการตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดป่าเลไลย์ เมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม พุทธศักราช 2483 พอถึงวันที่ 19 ได้ไปอยู่ ในคืนนั้นได้นิมิตไปว่าท่านพระครูโพธาริรัตน์สอน เจ้าอาวาสและพระอุปัชฌาย์ของข้าพระเจ้าที่ล่วงไปได้มาบอกแก่ข้าพระเจ้าว่าอยู่ไปเถอะไม่เป็นไรใครจะทำอะไรไม่ดีก็ช่างเขาแล้วเขาจะพินาศไปเอง จากนั้นในวันที่ 9 กรกฎาคม พุทธศักราช 2483 หลวงพ่อถิรจึงเป็นผู้รักษาการเจ้าอาวาสวัดป่าเลไลย์ผู้รักษาการเจ้าคณะอำเภอเมืองสุพรรณบุรีและพระอุปัชฌาย์ และมีลำดับสมณศักดิ์ดังนี้ วันที่ 18 ตุลาคม พุทธศักราช 2494 เป็นเจ้าคณะอำเภอเมืองสุพรรณบุรี วันที่ 16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2494 ได้รับพระบัญชาแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสวัดป่าเลไลย์วันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2495 เป็นพระครูสัญญาบัตรที่พระครูรักขิตวันมุนี วันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2510 เป็นพระราชาคณะที่พระรักขิตวันมุนี วันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2521 เป็นพระราชาคณะฝ่ายวิปัสสนาที่พระวิสุทธิสารเถร ด้วยความที่ท่านมีชื่อเสียงในด้านพุทธาคมตั้งแต่สมัยจำพรรษาที่วัดสุวรรณภูมิ ทำให้เหล่าขุนโจรที่มีชื่อต่างไปมาหาสู่ท่านเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเสือฝ้ายเสือมเหศวร เสือใบที่มักมาหาเครื่องรางของขลังจากหลวงพ่อถิรเสมอ มีเรื่องเล่าในเพจประวัติศาสตร์ของถิ่นไว้ด้วยว่าเสือเหล่านี้ต่างพากันประกาศ ใครหน้าไหนอย่าได้มารบกวนการสร้างพัฒนาวัดของหลวงพ่อถิรให้เดือดเนื้อร้อนใจเป็นเด็ดขาด หาไม่เป็นได้เจอกัน ทำให้มีคำกล่าวกันว่าหลวงพ่อถิรเลี้ยงเสือเลี้ยงโจร ซึ่งหลวงพ่อถิร เคยกล่าวถึงเรื่องนี้ไว้ว่าข้าไม่ได้เลี้ยงพวกมันหรอก มันเลี้ยงข้าต่างหาก นอกจากเรื่องราวพุทธาคมแล้ว หลวงพ่อถิร ท่านยังเป็นพระที่มีศีลาจารวัดงดงามเคร่งครัดในพระธรรมวินัย มีเมตตาจิตจึงเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ได้รับนิมนต์ในงานพุทธาภิเษกสำคัญ แทบทุกงานในประเทศมาตั้งแต่อายุพรรษาไม่มากนัก นอกจากนี้หลวงพ่อถิร ท่านยังเป็นนักการศึกษานักอ่านนักเขียนตัวยง หนังสือประวัติวัดป่าเลไลย์ที่ตีพิมพ์ครั้งแรก เป็นผลงานการค้นคว้าของท่านเอง ทางวัดยังรักษาลายมือต้นฉบับเอาไว้อย่างดี รวมทั้งได้จัดให้มีการศึกษาพระปริยัติธรรมทั้งแผนกธรรมและบาลี มีภิกษุสามเณรจำพรรษาปีละเกือบ100 รูปได้ปรับสถานที่ย้ายกุฏิซ่อมพระวิหารใหญ่มุงหลังคากระเบื้องสี สร้างถนนสร้างศาลาสมเด็จพระนเรศวรทำการซ่อมและสร้างเสมอมาจนวัดป่าได้รับเกียรติบัตรเป็นวัดพัฒนาตัวอย่าง วัดแรกของจังหวัดสุพรรณบุรี ตั้งแต่พุทธศักราช 2507 เป็นต้นมาหลวงพ่อถิรได้ริเริ่มจัดงานประจำปีวัดป่าเลไลย กำหนดงานเทศกาลปิดทองหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลย ในวันทางจันทรคติวันขึ้น5ถึง9ค่ำของเดือน 5 และเดือน 12 ของทุกปี วัดป่าเลไลเริ่มเปิดกว้างสู่สาธารณชนยิ่งขึ้น หลวงพ่อถิรปัญญาปโชโต ท่านได้มรณภาพลงเมื่อวันที่ 3 มกราคม พุทธศักราช 2527 สิริรวมอายุได้ 81 ปี สังขารของท่านนั้นได้รับการบรรจุในโลงเก็บไว้ในมณฑปให้ผู้ศรัทธาได้สักการบูชา ภายในวัดป่าเลไลจนถึงทุกวันนี้ สุดท้ายนี้ขอจบคลิปหลวงพ่อถิรแห่งวัดป่าเลไลไว้เพียงเท่านี้ หากชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป ก่อนจากกันขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีมีตังใช้มีความสุข ร่างกายแข็งแรงแทงหวยให้ถูกรางวัลใหญ่หลายๆใบ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ